สวัสดี สีสวัสดี ฉันขอโอกาส กล่าวคำคาถา ฉลองเฉลิมว่าเพิ่มศรัทธาของญาติโยมที่มาร่วมกันทำบุญ โยมเห็นสาระในพระไตรรัตน์ก็เข้ามานั่ง ขนาด ทั้งสาวทั้งหนุ่มก่อนก่อนประคอง สองมือกระผมวางเข้าสู่ภูมิ พระนิพพานสุหักอารมณ์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งนะสุหักอารมณ์อโนวคมกิเลสนะมาฟังฉันเทศนะเอาแก่นเอาสารด้วยเห็นชีวังเป็นของไม่ยั่งยืนนานใกล้คืนใกล้วัน จะมรณา เหมือนดอกมาลี หนึ่ง หนึ่ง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  เหมือนดอกมาลีคลีบานชั่วครู่มันงามน่าดูอโนสิบสี่สิบห้า พอเท่าฉันแลก็ลงไปแก่นาชลา ก็ลดราคาแล้วก็สับปะเลน มาแล โอ้ความตายนี่นามันเป็นของไม่เที่ยง เราจะหลีกเลี่ยงนะไปไหนก็ไม่พ้นนึกถึงความตายต้องเบื่อหน่ายกัน นะทุกคน หนีกันแล้วก็ไม่พ้นหรอกโนคุณโยม ไม่ว่าพระเณรทั้งเถรและชี บุรุษนะหรือสตรีนะชีวิตนะต้องบรรลัย แผ่นดินกบหน้าป่าช้านั้นเป็นที่นอนละไกลเสือไกลหมอน ทรัพย์สินทั้งหลายสร้างสมทรัพย์ไว้เมื่อตัวเราตาย ก็ไปแต่ตัว และนี้ละจ้าคุณโยมทั้งหลายเกิดแก่นะเจ็บตายนะจ้าทูลหัวตอนยังมีชีวิตนะก็อย่าไปคิด นะจะกลัว ความตายถึงตัวก็คนหัวลุกพอง พุทโธพุทธังอนิจจังไม่เที่ยงละเกิดเท่าไรก็ตายเกลี้ยง สิ้นเสียงข้างกัน ชีวิตดับสูญสิ้นบุญตามกัน เกิดมาเป็นวันก็ตายกันอระเวง พุทโธพุทธังอนิจจังโน อนิจจาคนเรานะเกิดมา ไม่เป็นแก่นสารเกิดแก่นะเจ็บตายก็อยู่ได้ไม่นาน ทวนทั่วทุกท่านนะก็เหมือนกันนะทุกคน เกิดมาเป็นกาย หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งนะเกิดมาเป็นกายเอาหนอก็ตายเหมือนกันหนอไม่ว่าเราท่าน นี้กันไม่พ้นตายชั่วกี่ทีโนตายดีกี่หน เกิดมาเป็นคน ก็ไม่พ้นความตาย ไม่มีคนมองอย่างพิษ สมัย ไม่มีคนมองอย่างพิษ สมัย ลูกยิงลานชาย เขาทำหน้าแย่หากรวยเงินทองก็พวกพ้องก็เป็นแพ้ถ้าจนยากก็แย่ ถ้าจนยากก็แย่ก็ไม่มีคนเยื่อใย ก็ยามบุญมากากายเป็นหง ก็ยามบุญมากากายนะเป็นหง พอบุญหมดลงหงกายเป็นไก่ พอน้ำมากต่อนะก็หลักก็ มาลายพอน้ำจืดหาย หลากต่อนะเกือนตา ก็กะบางคนจอมพลจอมพันนิมิตบริวาร ก็แห่หอมล้อมหน้านานุอาหน่อย ก็เหลือน้อยขนาดพอวางวายชีวา ก็วัดตะกอโลโก นี่เป็นสัจจังอโน ดังคำพระพุทธนามลดต่อพุทธ ชั่วดีลึกก็พอ โยมอย่าประมาทนะประเดี๋ยวก็มัดนะจุโนจะพาเราโด ไปลงกระทะทองแดง เนื้อหนังเปื่อยเน่าเป็นเท่าทั้งสิ้นตายจมทมดิน ตายสิ้นสูญหาย สิ้นลมแน่นิ่งนะทั้งโยมผู้หญิงผู้ชายหนุ่มแก่ ก็ตายเหมือนเงาติดตัว เป็นสาวเป็นแซ่อย่าว่าคนแก่นะตายก่อนนะเป็นสาวเป็นแซ่ อย่าว่าคนแก่นะตายก่อนแล้วก็มันเป็นของไม่แน่นอนละพวกหล่อนนะก็อย่าเลิง สิบห้า สิบหกยังถูกหมกนะกองเพลิง อย่าลงละเลงนึกถึงตัวเรา บางคนก็ตายอายุเพิ่งได้สิบห้า เองก็อย่านะไปว่านะคนแก่คนเฒ่า ไม่ใช่ของเที่ยงนะก็อย่าไปเถียงตัวเรา เมื่อมันถึงคราต้องเข้ากองเพลิง จะหนีไปไหน ความตายก็ตามนะขึ้นบกลงน้ำก็ตามไปทั่วเมื่อยังมีชีวิตนะก็อย่าไปคิดนะจะกลัว ความตายนะถึงตัวคนหัวลุกพอง และนี่ละจ้ะคุณโยมฉันจะ ว่าสังขารา ไม่เป็นแก่นสารเกิดแก่นะเจ็บตายถึงคราต้องวายปาน ชีวิตเรานั้นไม่ยืดไม่ยาว อย่างยาวแค่ร้อยอย่างน้อยเพียงกลึงบางคนก็พึง จะเป็นหนุ่มสาว ที่มาเกินร้อยเอาน้อยน้อยคนเรานะบางคนอย่างเขา ปฐมวัย พอมัชฌิมากายาพิญโยกล่าวผมผูกโบแล้วก็เหมาะไปตามสมัย ผมหยิกอยากยุ่งก็นุ่งถุงลายไทยก็เหมาะไปตามสมัยรัฐนิยม อายุสิบเจ็ดย่างเขตมัชฌิมาสังขารเจ้าขารู้หวานรู้คม รู้โพธัพพะนะก็รู้ว่ากามาลมเปรี้ยวหวานมันคม ก็รู้จักนะทุกคน ว่าโยมที่นั่งโยมมาฟังฉันแล ว่าโยมที่นั่งโยมมาฟังฉันแลเรื่องพ่อเรื่องแม่ เรื่องบุญกุศลเกิดแก่นะเจ็บตายก็ร้องให้ฟังกันทุกคนโยมอย่าเพิ่งบ่น ตัวอัตมา ที่ฉันร้องแล ว่าแผ่ขยายเพื่อจะเตือนใจ นะจ๊ะโยมจ๋าให้รู้แน่ชัดรู้คุณบิดรมารดา และสังขารา ว่าก็เรานะเริ่มแก่ลงกัน ทุกๆวัน